รายงานการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน วพีเอ ตามแนวทางการดำเนินการพัฒนาออนไซต์ครั้งที่1 นางสาวกฤษณาแก้วตระกูล ครูโรงเรียนบ้านโคกกรวด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ประเด็นการแก้ไขปัญหาผู้เรียน การพัฒนาผู้เรียนในกรณีต่างๆ สมาชิกเครือข่าย 1. นางสาววิรวรรณคำสว่าง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกกรวด 2. นางสาววชิรยาคงปางดี หัวหน้าวิชาการโรงเรียนบ้านโคกกรวด 3. นางสาวนิชการธรรมสัตย์ ครูภาษาไทย ชั้นป.1 โรงเรียนบ้านโคกกรวด Model Teacher นางสาวกฤษณาแก้วตระกูล สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 รายวิชาภาษาไทย การบันทึกการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แบ่งออกเป็น 4 ส่วนดังนี้ 1. การวิเคราะห์ปัญหา 2. การกำหนดแนวทางการแก้ปัญหา 3. การปฏิบัติและการเก็บข้อมูล 4. การสะท้อนความคิด
นกเอ๋ยนกน้อยน้อยบินล่องลอยสายลม
แล้ว
บอกแม่ว่าดวงใจ แม่อยู่ไกลคะนึงถึง
การวิเคราะห์ปัญหาครั้งที่ 1 จากการจัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านโคกกรวด จำนวน 25 คน พบว่ามีนักเรียนมีปัญหาดังนี้ ปัญหาการอ่านไม่ออกร้อยละ 28 ปัญหาการเขียนไม่ได้ร้อยละ 20 ปัญหาลายมือไม่สวยร้อยละ 20 และปัญหานักเรียนขาดสมาธิและความสนใจในการเรียนร้อยละ 16 จากปัญหาที่กล่าวมาจึงเล็งเห็นได้ว่าปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไขด่วนที่สุด คือปัญหาการอ่านไม่ออกของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 2. กำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหา การจัดทำแผนการสอนซ่อมเสริมรายวิชาภาษาไทย เรื่อง รูปและเสียงพยัญชนะ จุดประสงค์การเรียนรู้ อ่านรูปและเสียงพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวได้อย่างถูกต้อง กลุ่มตัวอย่างนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 7 คน กิจกรรมการเรียนรู้ ขั้นนำ ครูสอนให้นักเรียนรู้จักชื่อพยัญชนะทั้งหมด โดยใช้วิธีการอ่านท่องร้องเล่น ตามวีดิทัศน์เพลงกอเอ๋ยกอไก่แบบดั้งเดิม ขั้นสอน ครูสอนให้นักเรียนรู้จักรูปและเสียงของพยัญชนะแต่ละตัว เพื่อนำสู่การอ่านและเขียนสะกดคำต่อไป โดยใช้แผนภูมิพยัญชนะ ครูแบ่งกลุ่มให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดและอ่านรูปพยัญชนะ ครูนำบัตรพยัญชนะและบัตรสระให้นักเรียนอ่านสะกดออกเสียงคำศัพท์ ขั้นสรุป ครูและนักเรียนร่วมกันสรุปชื่อพยัญชนะทั้ง 44 ตัว โดยการอ่านออกเสียงให้ถูกต้อง
กอไก่ขอไข่อยู่ในเรา
คำที่สองคำว่าอะไรคะ ตัวอะไรคะ
ทหาร
เชลฟี่พูดด้วยนะคะ โอเคค่ะ
ขอขวด งองู พอพาน มอม้า ยอยักษ์
ออกเสียงให้ชัดลูก
ฟ้า
ออกเสียงชัดๆนะลูก
โ
โอเค ออกเสียงดังๆชัดๆลูก
จจาน
จอจาน
โจจาน
จอจาน
โจจาน
โอเค
โจ
ถูกไหม
โจ
แต่ว่าภาพไม่ถูกอะค่ะ ภาพเป็นงองูนะคะ ผิดนะคะ
มัน
โอเค
พูดอะไรกันเนี่ย
ทีนี้ หนูต้องจับคู่ให้ถูกนี่งองูนี่ งองูอยู่นี่ นี่ไงต้องจับใหม่ อันนี้จอจานไหน จอจานต้องอยู่นี่นะคะ นี่พอพึ่งมาอยู่กับช้างได้ไงนะคะชอช้างก็ต้องมาอยู่กับชอช้างดี
พึ่งช้าง
ชอชิงก็อยู่ชอชิงเอาใหม่
พึ่งช้าง ช้าง
อันนี้อะไร ฟอฟัน นี่ฟอฟัน ฟอฟันมีไหม ฟอฟันไม่มีแสดงว่าแยกไว้ นี่คอระฆังอยู่ตรงนี้ นี่ฟอฟันคอระฆังชอช้าง อันนี้คืออะไร ไม่มีฟอฝา ฟอฝา นี่ฟอฝา เอาใหม่นะคะ
กอปลา
ชูชัดๆถูกต้อง
กอปลา
ถูกต้อง
งู กอพึ่ง ฟอฝาน
ชูแล้วก็ค้างไว้นิดนึงนะ
พอพาน
พอพาน จอจานอีกรอบก็ได้
จอจาน
โอเค
จอชิง จอช้าง
โอเคปรบมือให้นะคะ กออากาอ่านว่ากา
กอ อากา อ่านว่ากา
ทีนี้คุณครูจะเอาพยัญชนะอื่น ขึ้นมาเรื่อยๆนะ ขออาขาอ่านว่าขา
ขออา ขาอ่านว่าขา
ถูกต้องค่ะเห็นไหมว่าถ้าเราออกเสียงพยัญชนะได้ถูกต้อง เราจะสามารถอ่านออกเสียงได้ ถูกต้องเช่นกัน แล้วต่อไปถ้าเรามีสระมาต่อท้ายเราก็จะออกเสียงได้ง่ายขึ้น
3. การปฏิบัติสังเกตและการเก็บข้อมูล หลังจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนซ่อมเสริมในรายวิชาภาษาไทย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 7 คน เรื่อง รูป และเสียงของพยัญชนะ ผลปรากฏว่านักเรียนสามารถอ่านแบบฝึกการอ่านพยัญชนะได้อย่างถูกต้องร้อยละ 92.72 4. การสะท้อนคิด สิ่งที่ช่วยพัฒนานักเรียนได้ดี 1. กิจกรรมแต่ละขั้นตอนชัดเจน นักเรียนสามารถปฏิบัติได้ถูกต้องตามที่ออกแบบไว้ 2. ครูอธิบายอย่างเป็นมิตร เป็นกันเอง ทำให้นักเรียนรู้สึกผ่อนคลาย และร่วมมือในการทำกิจกรรมเป็นอย่างดี 3. การแบ่งกลุ่มนักเรียนหรือจับคู่ ทำให้นักเรียนได้ช่วยกันคิด และกล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้น มีความกระตือรือร้นต่อกิจกรรม สิ่งที่ควรปรับปรุงให้ดีขึ้น 1. การออกแบบผลการทำกิจกรรม ควรให้นักเรียนแต่ละกลุ่มหรือแต่ละคนได้มีส่วนร่วมในการออกแบบ เพื่อความหลากหลายทางความคิด 2. กิจกรรมควรเพิ่มความสนุกสนานและสร้างความสนใจให้แก่นักเรียนมากขึ้นด้วยเกมหรือของรางวัล